ครับผม สวัสดีครับ วันนี้เช้าๆ นะครับ ก็พามาดูกบในท่อนะครับ มาเบิ่งกบในท่อนะครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอกบนะครับ เนื่องจากว่าไปตัดข้าวนะครับ พอดีฝนตกก็เลยตัดข้าวนะครับ อันนี้กบอายุ 1 เดือนแล้วนะครับ ในท่อนี้นะครับ ก็ประมาณ 270 กว่าตัวนะครับ ลงไว้ 300 นะครับ แต่คิดว่ามันน่าจะมีการกินกันแล้วก็ตายไปบ้างนะครับ อันนี้ก็เริ่มส่งเสียงร้องแล้วครับ ตัวผู้นะครับ นะครับ ก็ประมาณ 1 เดือนก็จะเริ่มร้องแล้วนะฮะ นะครับ ก็ระยะนี้ก็จะไม่กินกันแล้วนะครับ มันก็สิบ่ค่อยกินกันนะครับ กบ 1 เดือนขึ้นไปนะครับ มันก็บ่ค่อยกินกัน แต่คราวนี้นะครับ ในการเลี้ยงเนาะนะครับ ถ้าสมมติว่าแบบนี้อยู่ได้ไหมนะครับ อันนี้คือท่อ 1 เมตรนะครับ ก็ประมาณ 270 กว่าตัวนะครับ คิดไว้ลงไว้ 300 ก็อยู่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเฮาเลี้ยงหน่อยเกินไปนะครับ แต่พื้นที่กว้างนะครับ มันก็บ่ค่อยกินอาหารนะครับ ยิ่งกบเล็กนะครับ ถ้าสมมติว่ากบเล็กที่หางหดใหม่ๆ นะครับ เราเอาขึ้นมาอนุบาลนะครับ ถ้าสมมติว่าเราขึ้นมาอนุบาลในบ่อที่กว้าง แต่กบเฮามันมีนิดเดียวนะครับ เวลาหว่านอาหารให้มันก็บ่ค่อยกินนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เวลากบที่หางหดใหม่ๆ นะครับ หรือว่ากบน้อยนะครับ เวลาเอาขึ้นมาเลี้ยงหรือมาอนุบาลก็พยายามเลี้ยงหรืออนุบาลในที่ที่มันแคบๆ นะครับ ก็ค่อนข้างให้มันแออัดนิดนึงนะครับ เวลาหว่านอาหารนะครับ มันก็สิกินดีนะครับ เหมือนมันแย่งกันนะครับ แย่งกันกินนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอามาอนุบาลบ่อที่มันกว้างนะครับ เกิดกว้างมากนะครับ แล้วกบเฮานิดเดียว เวลาเฮาหว่านอาหารมันก็สิบ่ค่อยกินนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เอาไว้มันโตนะครับ ได้จักประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับ เฮาค่อยแยกนะครับ กรณีกบที่หางหดใหม่ๆ นะครับ บ่แม่นว่าเฮาเอามาอนุบาลในบ่อที่มันกว้างเลยนะครับ แล้วก็พยายามอนุบาลในท่อซีเมนต์หรือบ่อปูนหรือกระชังนะครับ เล็กๆ นะครับ มันจะได้กินอาหารเก่งแล้วก็โตเร็วนะครับ ถ้าเกิดว่าบางทีเราเอาไปปล่อยในบ่อเลยนะครับ อัตราการตายมันก็สูงนะครับ และอัตราการไม่กินอาหารก็จะสูงนะครับ เพราะว่ามันกว้างเกินไปนะครับ ยิ่งแคบมันยิ่งแย่งกันกินอาหารดีนะครับ พวกกบนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาลงบ่อดินนะครับ ยิ่งแล้วนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำบ่อแบบเลียนแบบธรรมชาตินะครับ เพิ่นอยากให้มันคือธรรมชาติก็ทำล้อมบ่อดินนะครับ พื้นที่กว้างๆ แล้วทำแอ่งน้ำเล็กๆ นะครับ แล้วก็หาที่ซ่อนนะครับ หาพวกต้นข้าวนะครับ พวกต้นไม้เล็กๆ มาปลูกนะครับ แล้วก็ทำที่ซ่อนนะครับ แล้วเอากบเล็กไปปล่อย อันนี้โอกาสตายนี่มีสูงมากนะครับ มันจะไม่กินอาหารแล้วมันก็จะไปซ่อนนะครับ นะครับ มันไปซ่อนมันก็ไม่ค่อยกินอาหารนะครับ เพราะว่ากบกินอาหารดีต้องกินในน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาอาหารไว้บนบกก็มีปัญหาเรื่องมดนะครับ กบก็ไม่ค่อยมากินนะครับ ตัวที่ซ่อนมันก็จะซ่อนอย่างนั้นนะครับ แล้วปัญหาการกินกันก็จะเยอะ นะครับกรณีถ้าเกิดเราเลี้ยงใน บ่อดินนะครับ แนะนำว่าต้องเอามาอนุบาลก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราปล่อยลงเลยเนี่ยอัตราการตายนี่สูงมากนะครับสำหรับบ่อดินยิ่งทำเลียนแบบธรรมชาติ นะครับ มีต้นไม้มีที่ซ่อนโอ้ยิ่งไม่ออกมากินอาหารนะครับ เพราะนั้นนะครับ ถ้าสมมติว่าเราจะทำบ่อดินนะครับ เราต้อง ให้มีพื้นที่น้ำเยอะนะครับ เยอะมากแล้วก็เอาพื้นที่ดิน น้อยๆนะครับ ก็คือพื้นที่ดินเอาเพียงแค่ เป็นขอบบ่อนะครับ หรือขอบสระน้ำเราเฉยๆนะครับ เพื่อให้กบมันขึ้นมาอาบแดดเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำพื้นที่ดินมากเนี่ย นะครับ มันก็จะไม่ค่อยลงมากินอาหารนะครับ แล้วก็ให้อาหารลำบากนะครับ การดูแลก็ลำบากนะครับ แล้วกบก็ชอบกระโดดด้วยนะครับ บ่อดินนะครับ บางทีกระโดดใส่ตาข่ายเขียวที่เรามาล้อมนะครับทำให้ปากเป็นแผลนะครับ ยิ่งเรากบโตนะครับ เอากบโตไปปล่อยในบ่อธรรมชาติครับ มันยิ่งกระโดดนะครับ กระโดดทั้งวันทั้งคืนนะครับทำให้ ปากนะครับเป็นแผล ถลอกได้นะครับ ตัวนี้ก็ ไม่ค่อยกินกันแล้วนะครับ กบรุ่นนี้นะครับ กบเดือนเศษๆนะฮะจะเห็นว่าเขาก็พยายามลอกเมือบเห็นไหมฮะตัวนี้ นะครับ ที่เขาจะเอาขานะครับ เอาขายันอยู่ตลอดนะครับ ก็จะเป็น คราบเมือบนะครับ อันนี้ผมส่วนมากก็เปลี่ยนน้ำนะครับ ถ้าใครดูหลายๆคลิปนะผมจะเปลี่ยนน้ำก่อนให้อาหารนะครับ กบในท่อซีเมนต์นี้ก็ลงไว้ประมาณ2คลิปแล้วนะฮะตั้งแต่เอากบมานะครับจนถึงกบอายุประมาณ2 สัปดาห์นะครับ ตอนนี้ก็1 เดือนแล้วนะครับ การกินกันก็ลดน้อยลงนะครับ กบรุ่นนี้ไม่ได้คัดไซส์เลยนะครับ ตั้งแต่เอามาเลี้ยงนะครับ ตั้งแต่หางหดนะครับ มันเลย อาจจะมีการกินกันบ้างนะครับ เอามาปล่อยไว้ประมาณ300นะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะเหลือประมาณ270นะครับ ประมาณ260ถึง270นะครับถ้าเราไม่คัดไซส์นะครับ ดูขนาดของเขานะครับ จะนะครับ ตัวโตก็จะโตมากนะฮะอย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะโตนะครับ ส่วนตัวเล็กนะครับ ตัวนี้ก็ยังเล็กอยู่นะเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับที่อยู่ติดกันนะฮะสองตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ขนาดเขาจะต่างกันมากนะครับ ขนาด เอากบตัวที่ หางหดพร้อมกันนะครับตอนจับขึ้นมาก็ หางหดไล่เลี่ยกันนะครับ เอาจับขึ้นมาปกติแล้วจับขึ้นมาก็ประมาณให้อาหารไปประมาณ3-4 วันหรือ 4-5 วันต้องคัด ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้อาหารไปอีกประมาณ1 สัปดาห์แล้วก็คัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ คัดใช้แค่2 ครั้งแค่นั้นก็พอนะครับ มันก็ สามารถ ขนาดก็จะใกล้เคียงกันอัตราการกินก็น้อยนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือ ไซส์ที่มันเล็กๆก็โดนกินหมดแล้วนะครับ โดนกินหมดแล้วก็เหลือไซส์ที่มัน อาจจะ เล็กกว่าเพื่อนอยู่แต่มันก็ไม่ค่อยกัดกินกันแล้วนะครับการเอาตัวรอดมันก็เริ่มมีแล้วนะครับมันก็เริ่มแข็งแรงแล้วนะครับ มันก็โตแล้วนะครับการกินกันก็น้อยนะครับ กบรุ่นนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโตเร็วนะครับอายุ1เดือนถ้าเทียบกับนิ้วนะครับนะครับ นะฮะตัวนี้นะครับก็2นิ้ว3นิ้วนะครับก็ถือว่า โตแล้วนะครับกบรุ่นนี้ ก็ถือว่า โตเร็วนะครับผมก็สำหรับคนไหนที่ไม่มี พื้นที่นะครับก็แนะนำเป็นบ่อซีเมนต์นี้ก็ดีนะครับก็ อันนี้ เม็ดหนึ่งนะครับผมก็ลง300มันก็ยังอยู่ได้นะครับเนี่ย นะครับยังไม่ได้ย้ายลง บ่อปูนหรือกระชังนะครับที่แรกว่าจะย้ายลงในกระชังดินนะครับแต่ก็ ยังไม่ได้มีเวลาทำกระชังดินนะครับเพราะว่า ลูกปลาดุกก็ยังอยู่นะครับลูกปลาดุกก็ยังอยู่ก็เลยอนุบาลลูกปลาดุกไปก่อนนะครับก็ ปีนี้ก็ทดลองเพาะ ปลาดุกนะครับก็ ลงคลิปไว้ให้ดูอยู่นะครับประมาณ 2-3 คลิปนะครับตั้งแต่วันที่มันฟักเป็นตัวนะครับแล้วก็ลูกปลาดุกอายุ3วัน ย้ายลงบ่อดินนะครับ แล้วก็ทำคลิปการอนุบาลลูกปลาดุกอายุ10วันแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มกินอาหาร เม็ด ของลูกอ๊อดได้แล้วนะครับก็เดี๋ยววันไหนมีโอกาสค่อยถ่ายคลิปให้ชมนะครับสำหรับลูกปลาดุกนะครับวันนี้ก็ มาดูเรื่องกบนะครับก็ยังไม่ได้ถ่ายในกระชัง น้ำนะครับให้ดูนะครับมีลูกอ๊อดในกระชังน้ำแล้วก็เลี้ยงกบในกระชังน้ำนะครับ แต่ ช่วงนี้ก็ ฝนเพิ่งเริ่มตกนะครับก็ ไปตัดข้าวนะครับใส่ปุ๋ยนะครับในนาข้าวนะครับก็เลยยังไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ ถ่ายกบนะครับวันนี้ก็เลย มาถ่ายในท่อก็แล้วกันนะครับเพราะในท่อนี้เลี้ยงไว้อยู่ที่บ้านนะครับทดลองเอามาเลี้ยงดูนะครับเอามาเลี้ยงที่บ้านนะครับ รุ่นนี้ก็ได้มาจาก อีกบ่อหนึ่งนะครับ คาดว่าจะเลี้ยงไว้ทำ พ่อแม่พันธุ์นะครับรุ่นนี้นะครับก็ จะได้ประมาณ250ตัวนะครับเผื่อเอาไว้ ผสมนะครับกับกบของผมนะครับก็ คิดว่าเขาคงรอดแล้วนะครับเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วนะครับเพียงแต่เหลือแค่ คัด ขนาดนะครับคัดตัวไหนสมบูรณ์นะครับ ส่วนมากนะครับกบรุ่นนี้ก็ เท่าที่สังเกตก็จะเป็นตัวเมียซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า ใช้กบหัวปีแล้วก็เลือกเอาเฉพาะ ตัวที่มันหางหดรุ่นแรกๆนะครับส่วนมากนะครับกบหรือลูกอ๊อดนะครับที่หางหดรุ่นแรกๆตัวโตนะครับมักจะเป็นตัวผู้เนาะนะครับส่วนพวก โทษทีนะครับเป็นตัวเมียนะครับส่วนตัวที่หางหดรุ่นหลังๆนะครับส่วนมากก็จะเป็นตัวผู้ซะส่วนใหญ่นะครับหรือว่ากบ ท้ายปีก็มักจะเป็นตัวผู้นะครับเพราะนั้นนะครับถ้าเราต้องการกบตัวเมียเยอะๆเราก็พยายามเลือกเอากบรุ่นแรกๆในแต่ละรุ่นนะครับที่หางหดรุ่นแรกนะครับหรือเอากบหัวปีนะครับมาเลี้ยงนะครับก็จะเป็นตัวผู้ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็รุ่นนี้ก็กินอาหารเก่งนะครับกินอาหารเก่งแล้วนะครับเราพยายามให้อาหารตามเบอร์ตามขนาดนะครับกบเล็กก็ให้อาหาร เบอร์1นะครับ โตขึ้นมาประมาณอายุประมาณ2สัปดาห์ก็เริ่มให้เบอร์2ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณ3สัปดาห์เศษๆนะครับเกือบถึง ย่างเข้าสัปดาห์ที่4นะครับ เราก็ให้อาหารเบอร์3นะครับ กบมันจะโตเร็วนะครับถ้ากินอาหารตามเบอร์นะครับส่วนการอนุบาลลูกกบที่หางหดใหม่ๆนะครับหลายท่านก็ ถามมาเนาะก็ หลังจากหางหดเสร็จนะครับผมก็ส่วนมากก็ให้อาหารลูกอ๊อดไปก่อนนะครับประมาณ 2-3 วันนะครับ แล้วค่อยมาเปลี่ยนให้อาหาร เบอร์1นะครับผสมกับอาหารลูกอ๊อดนะครับให้อีกประมาณ 2-3 วันนะครับเนื่องจากว่ามันมีทั้งตัวที่หางหด ก่อนหางหดที่หลังนะครับมันบางทีมันก็ยังกินอาหารกบเบอร์1ไม่ได้นะครับก็กินอาหารลูกอ๊อดไปนะครับหลังจากนั้นประมาณ1สัปดาห์ค่อยให้เบอร์1อย่างเดียวนะครับ แล้วค่อย เปลี่ยนอาหารนะครับหลังจาก อายุมันได้ประมาณ2สัปดาห์นะครับแล้วก็สังเกตเอานะครับสังเกตเพราะว่าปากกบมันกว้างนะครับ แล้วก็สังเกตว่ากบโตขนาดไหนสามารถกินอาหารเบอร์1หรือเบอร์2หรือเบอร์3ได้หรือยัง นะครับ แต่พยายามเวลาอนุบาลนะครับผมเป็นห่วงเนาะเวลาอนุบาลกบที่หางหดใหม่ๆนี่พยายามอนุบาลในพื้นที่แคบๆนะครับอย่าเพิ่งปล่อยลงบ่อใหญ่หรือบ่อกว้างนะครับถ้ามันจะมีปัญหาเรื่องกบไม่ยอมกินอาหารและอาจจะตายได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับพยายามอนุบาลในที่แคบๆนะครับจะเห็นคลิปของผมหลายๆคลิปเนาะในการอนุบาล ลูกกบที่หางหดใหม่ๆนะครับถ้า หางหดน้อยนะครับประมาณ 500-600 นะครับผมก็จะมาอนุบาลในท่อนะครับในท่อ80หรือท่อ1เมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดหางหดนะครับครั้งหนึ่งประมาณ 5-6 พันนะครับค่อยย้ายลง บ่อปูนนะครับไปอนุบาลที่บ่อปูนประมาณ3 คูณ 2 เมตรนะครับไม่ใช่ว่าเรามีบ่อ3 คูณ 2 เมตรแต่ว่ากบ หางหดแค่ประมาณ 300-400 อย่างนี้นะครับมันก็บ่อมันกว้างไปนะครับทำให้มัน หว่านอาหารไม่ทั่วหรือมันก็ไม่ค่อยกินอาหารนะครับเพราะนั้นก็อนุบาลในที่แคบๆก่อนนะครับพยายามกั้นแคบๆนะครับประมาณเมตรนึงหรือ2เมตรนะครับ เพื่อให้มันแออัดนะครับพูดง่ายก็คือให้กบมันอยู่อย่างแออัดก่อนเวลาเราหว่านอาหารมันจะได้แย่งกันกินอาหารดีนะครับแล้วค่อยมันโตแล้วค่อยเอาไปปล่อยนะครับใน บ่อ นะครับที่เราจัดเตรียมไว้นะครับผม ก็วันนี้นะครับก็มีโอกาสนะครับได้มา ถ่ายคลิปนะครับกบใน ท่อนะครับอายุประมาณ1เดือนแล้วนะครับ1เดือนเต็มนะครับให้กับ หลายๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเนื่องจากทำนานะครับก็เอาไว้ มีโอกาสนะครับก็จะพยายามถ่ายคลิปนะครับในเรื่องของการเลี้ยงกบนะครับมาให้ทุกท่านได้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้เมื่อวานก็ไปตัดข้าวนะครับ2วันแล้วนะครับ 3-4 วันแล้วนะครับตัดข้าวแต่ว่า ไม่มีโอกาสได้ถ่ายนะครับมัวแต่ทำนะครับตอนนี้ตัดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวอาจจะมาถ่ายความคืบหน้าของข้าวนะครับเผื่อท่านไหนสนใจเรื่องเกี่ยวกับ ทำข้าวนาหวานแล้วหญ้าเยอะนะครับก็ ตัดนะครับเพื่อ ลดนะครับ เรื่องวัชพืชต่างๆนะครับ แล้วก็เพิ่มผลผลิตนะครับ ไว้มีโอกาสค่อยมาแลกเปลี่ยนนะครับ เรื่องการตัดข้าวนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ และก็คอยให้กำลังใจนะครับ ทุกคลิปเรื่อยมานะครับ ผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ